สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop อยู่กับจอรถ Chaverolet Sonic นะครับ ขออนุญาตเจ้าของเพลงด้วยนะครับ จอ รถยนต์ Chaverolet Sonic นะครับขนาดหน้าจอเก้านิ้ว ปลั๊กตรงรุ่นอุปกรณ์ครบชุด รองรับกล้องหลังนะครับเรามีกล้องหลังให้หนึ่งตัวนะครับ รถเชฟจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณเตือนหายนะครับถ้าเปลี่ยนจอเครื่องเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าสินค้าของ Sandto Shop เรานะครับรับรองได้ว่า เสียงเตือนไม่หายนะครับตั้งค่ารถยนต์ ตั้งค่าเดิมของรถยนต์ได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับจะมีทีมงานตอบกลับอย่างรวดเร็วนะครับ หรือถ้าท่านสะดวกนะครับมาติดตั้งได้ที่ อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านเราตั้งอยู่ที่นี่นะครับมีหน้าร้านติดตั้งนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงจนถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ สินค้ารับประกันหกเดือนนะครับมีปัญหาเข้ามาตรวจเช็คตรวจ ดูกันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในประกันหรือว่าหมดประกันนะครับเข้ามาได้ตลอดนะครับ ทางร้านเรายังมีรับซ่อมรถยนต์นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับแอร์เครื่องยนต์ รับประกันคุณภาพนะครับช่างมืออาชีพนะครับ ช่างใหญ่เราคือช่างต่อนะครับ หรือจะโทรสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก อ่าของช่างแสนนะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งของช่างต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ สอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น การติดตั้ง หรือ อุปกรณ์จะตรงรุ่นกันไหม สอบถามกันได้นะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องนะครับที่ใช้รถรุ่น Chaverolet Sonic นะครับ เพื่อให้ทราบถึงบริการดีๆสินค้าดีๆนะครับจะได้ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ สินค้าของเราขายแล้วมีบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ตัวไหนเสีย มาซื้อเปลี่ยนได้นะครับมีทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องใช้งานระยะยาวนะครับ เดี๋ยวเรามามาดูเมนูกันนะครับ ปุ่มปิดเครื่องเปิดเครื่องนะครับ ถ้ากดหนึ่งครั้งจะเป็นปิดเสียงนะครับ ปุ่ม Home นะครับ สมมติว่าเราอยู่เมนูอยู่ ถ้ากดปุ่ม Home ก็จะมาหน้าหลักนะครับ ปุ่มกลับนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ แผนที่วิทยุ บลูทูธ ปุ่มเมนูนะครับ กลับ ปุ่มกลับนะครับ เครื่องเล่นเพลงที่อยู่ใน Memory Card หรือว่าในตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือตั้งค่านะครับ เรามาดูเมนูนะครับ อันแรกคือบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธทางโทรศัพท์นะครับ เปิดเพลงผ่านมือถือได้นะครับ รับสายวางสายนะครับ วิทยุ เล่นเครื่องเล่นวิดีโอนะครับ วิดีโอที่อยู่ในเครื่องหรือ Memory Card นะครับ ตัวนี้เป็น สัญญาณวิดีโอเข้านะครับ ต่อจากเครื่องเล่นอื่นนะครับ นำสัญญาณภาพเข้า ที่จอรถยนต์เราได้นะครับ เครื่องเล่น เพลง เอ็ม พี สาม นะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องหรือ Memory Card นะครับ แผนที่ Map Google นะครับ Google ไว้หาข้อมูลนะครับ Play Store ไว้ดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ขออภัยครับ ไว้โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ ยูทูป ไว้ดูหนังฟังเพลงหรือเด็กๆไว้ดูการ์ตูนนะครับ ตั้งค่านะครับ มาดูหน้าที่สองนะครับ เครื่องเล่นภาพนะครับ เครื่องคิดเลข เครื่องบันทึกเสียง ตัวจัดการไฟล์นะครับ ปฏิทินนะครับ ตั้งค่ารถเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แผนที่นะครับ แผนที่ Google Map นะครับ อันนี้เป็นไอคอนเฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็น Phone Link นะครับ ไว้เล่นหน้าจอขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นเครื่องเล่นของเรานะครับ เมนูเรามีแค่นี้นะครับ ประมาณคร่าวๆ หากลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ